นี่มืออย่าซนสิ โอ้โห ดูนี่สิเธอ พิซซ่าช็อกโกแลตล่ะ อยากได้มั่งอ่ะ เฮ้ย ฉันได้พิซซ่าจริง มีเงินโปะด้วยนะ เดี๋ยวเงินนี้มันแปลกๆแฮะ อ้าว มันหักครึ่งเลย กลิ่นโอเคนะ โอ้ อร่อยกว่ากลิ่นซะอีก ก็นะ ของฉันเป็นพิซซ่าหน้าช็อกโกแลต แต่ถ้าได้พิซซ่าจริงๆด้วยก็ดีสิ นี่แบ่งครึ่งกันป่ะ ได้เลย จัดไปทั้งสองอย่าง เย่ ได้เวลากินพิซซ่าแล้ว ช็อกโกแลตก่อนนะ อร่อยเลิศ ทีนี้ก็พิซซ่าหน้าเงิน จะรออะไรล่ะ ได้เวลาหม่ำพิซซ่า แต่ฉันควรเริ่มด้วยช็อกโกแลตหรือเงินดี โอ้ย เลือกไม่ได้ ใครบอกว่าฉันต้องเลือกกันล่ะ พิซซ่าสุดปัง มาแบบ combo เลยเด้อ ใช่แล้วต้องรวมกันงี้ ทำไมถึงกินทุกอย่างไวขนาดนั้น ก็คนมันหิว ตายแล้วพิซซ่าทำพิษ ไปก่อนนะ
โอ้ยเค้กฉันดูไม่น่ากินเลยอะ แหละกลิ่นก็แย่มากด้วย เธออยากเปลี่ยนเค้กกันไหม เฮ้ยนั่นอะไรอะตอนนี้มีอีกปุ่มแล้ว มีเครื่องหมายคำถามอยู่ฉันจะลองดู ว้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะฉันอยู่ข้างนอกเหรอ yes ไม่ต้องมองเค้กของตัวเองแล้ว ฮะฉันอยู่ที่ไหนอะทำไมฉันแต่งตัวแบบเนี้ย ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่เพื่อนฉันอยู่ไหน คงต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ challenge การตกแต่งเค้กสินะ ฮะฉันได้ปืนฉีดน้ำอันเล็กอยากรู้จังมีอะไรอยู่ในนั้นอู้ frosting สีเหลือง ฉันจะหยดลงบนมาร์ชเมลโล่แต่ละลูกแล้วกัน เฮ้ยอยากแลกเค้กไหม เออก็ได้ นี่ให้ฉันใส่นี่ในเค้กของนายนะว้าวมันแปลงโฉมเค้กไปเลย จะลองวิปครีมนี่ดูนะ เฮ้ยจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะลองชิมด้วยอ่ะ งั้นก็ได้กินแบบนี้ไปก็แล้วกัน โอ้ยเธอเปลี่ยนมันกลับไปเป็นเค้กสาหร่ายราเมงคาวๆอะไรนะตอนนี้ต้องใส่ผักดองด้วยเหรอ ทำไมฉันถึงมาติดอยู่ที่นี่เนี่ยขอเปิดนี่แล้วเอาผักดองออกมาก่อนนะ อีไม่ชอบผักดองเลย กลิ่นเหม็นชะมัด ฉันคงต้องวางพวกมันไว้บนเค้กแบบเนี้ย ขอโทษครับคุณเคยเห็นเจ้าคนนอกกฎหมายนี่ไหม ดูดีๆคุณด้วย เคยเห็นไหม ฉันต้องจับมัน ไม่นะนี่มันผักดองที่เขากำลังมองหาฉันต้องรีบกำจัดมัน เอ้ยเห็นนะผักดองพวกนี้หนีได้อยู่เรื่อย แต่ไม่ใช่ครั้งนี้มาด้วยกันเลย คุณก็ด้วยนี่คือการลงโทษของคุณได้เวลากินเค้กของคุณแล้ว ใช่แล้วได้เวลาเค้ก ก็ได้เริ่มกันเลย ฉันชอบเค้ก frosting กับน้ำเชื่อมช็อกโกแลตเยอะแยะเลย ผักดองกับสาหร่ายไม่เข้ากับเค้กเลย แล้วก็ดันมีให้กินเยอะเลยอะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่นั่นกัน เยี่ยม ว้าวดูนี่สิมันหมุนละ เฮ้ยของฉันด้วยวู้ โอ้ดูเหมือนครั้งนี้เราได้ชาไข่มุกกันนะ ฉันชอบชาไข่มุกมันทั้งอร่อยแล้วก็สดชื่น ไม่รู้สิฉันกลัวที่จะลองมาตลอดเลย เดี๋ยวนายใช้ช้อนทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปิดมันแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่นะ นั่นไม่ใช่วิธีที่นายควรทำหรอกนะ เอาล่ะฉันพร้อมใช้ช้อนตักลงไปด้านล่างแล้ว นี่ไงล่ะฉันตักเจอไข่มุกแล้วถึงเวลาชิมละ โอ้ ฮะมันก็น่าสนใจดีนะ ว้าวจริงๆฉันชอบมันนะ นายนี่แปลกนะทำไมไม่ใช้หลอดเหมือนคนอื่นเขาอะ หมายความว่าไง โอ้เธอใช้หลอดทิ่มลงไปด้านล่างเลย เห็นไหมหลอดมันใหญ่พอที่จะดูดไข่มุกขึ้นมาโอ้ โอลิเวียโทรมาล่ะเดี๋ยวกลับมานะไงโอลิเวีย เธอไปแล้วขอกินหน่อยก็แล้วกันอยากรู้จังว่ารสของเธอจะเป็นยังไง อร่อย ฉันรู้ฉันกินมันหมดเลย ไม่ไม่ไม่ฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว โอเคฉันต้องทำเครื่องดื่มให้เธอใหม่ก่อนเธอกลับมา ไหนดูสิพวกมันต้องอยู่แถวๆนี้สินั่นไงเจอวัวแล้ว ดีนะที่ฉันรู้วิธีรีดนมวัว โอเคได้นมแล้วแล้วไงต่ออ่ะมันต้องเป็นสีชมพูงั้นต้องใช้อะไรที่ชมพู ดอกไม้นี่แหละใช้ได้ มันทั้งสวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วย โอเครออยู่ตรงนี้ก่อนนะฉันต้องบี้แก แล้วก็ต้องใช้กรรไกรนี่ด้วย ฉันจะเริ่มที่กลีบดอกไม้ โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ ทีนี้ก็ทุบมันซะ เยี่ยมพร้อมจะใส่มันลงไปในนมแล้ว ฉันจะโรยมันลงไป ถึงเวลาเขย่าเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างผสมกันดีแล้ว รู้เลยไหมฉันว่าฉันใช้ใบไม้ได้ด้วยนะแค่ตัดมันออกมานิดหน่อย แล้วก็เอามาทุบอีกรอบ ต้องแบบนี้ โอเค ฉันจะปั้นมันให้เป็นบอลชิ้นเล็กๆ เยี่ยม แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ มันจะเป็นชาไข่มุกไม่ได้ถ้าไม่มีไข่มุก ทีนี้ก็เขย่าอีกรอบ โอเค จากนั้นก็เอาหลอดออกจากแก้วก่อน ดีนะเนี่ยที่ฉันพกเจ้านี่ไปไหนมาไหนตลอด แล้วก็ใส่เครื่องดื่มใหม่ลงไปในแก้วเลย เยี่ยม ทีนี้ก็ใส่หลอดกลับเข้าไป ฮู้ฉันทำได้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เธอมาแล้ว ทำเนียนเข้าไว้ ยังใช้ช้อนอยู่อีกเหรอฮะ ตามสบายนะ ฉันขอใช้หลอดดีกว่า อร่อยเนอะ ใช่ ก็แน่นอนสิ
ว้าว ได้เวลาแต่งหน้าเค้กแล้ว นี่เอาไว้ให้ฉันแต่งหน้าเค้กเหรอไส้กรอกมากมายเนี่ยนะ ดูน่าเบื่อชะมัด ฉันไม่ตื่นเต้นสักนิดเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องลองหน่อยแล้วกัน ที่จริงก็ออกมาดูดีเลยนะ ฉันชอบไส้กรอกนี้มากเลย โอเคได้เวลาแต่งเค้กแล้ว ฉันจะเอามาแต่งเค้กรอบๆแบบนี้ อีก2-3 อันก็เสร็จแล้ว เอาล่ะ ออกมาแบบนี้ ไม่งามเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่แหละ
ได้เวลาดูแล้วว่าฉันจะได้อะไร เจ๋ง ฉันไม่ได้ไส้กรอก แต่ฉันได้ลูกกวาดเยอะแยะเต็มชามเลย M&M แต่งเค้กเจ๋งกว่าเยอะ ได้เวลาลงมือกับเค้กฉันแล้ว โอเค เสร็จไปอันนึง ทีนี้ก็ใส่ที่เหลือ ทาดา
โอ้อยากได้ลูกกวาดบ้างอะแต่ฉันมีไอเดียเด็ดล่ะ แค่เอากรรไกรมาตัดไส้กรอกพวกนี้ เรียบร้อย ออกมาดูดีจังเลย เอาวางไว้ตรงกลางเค้กไปเลย
เฮ้ย มันออกมาดูดีเลยเธอ
ฉันลุยก่อนแล้วนะ ไม่มีทางของฉันก่อนสิ ฉันอยากได้รถของตัวเองมาตลอดเลย แต่ไม่รู้สักนิดว่าจะได้คันที่ทำมาจากช็อกโกแลตด้วยน่ะ มาลองไปขับทดสอบกันบรุนบรุน baby โอ๊ย นั่นรถทำจากช็อกโกแลตหรอ มาดูกันสิว่าจะไปได้เร็วแค่ไหน ล้อนี้ต้องหยอดน้ำมันสักหน่อยนะ ระวังจานทางโน้นด้วยล่ะ เธอกับของเล่นเธอนี่นะ ข้ามสะพานและเข้าไปในอุโมงค์ อร่อย นี่เป็นรสแบบครีมชุ่มฉ่ำเลย หวานมากจริงๆ อิจฉาไหม เดี๋ยวฉันก็มีขนมของตัวเองแล้ว ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันกุญแจรถของจริงนี่ หรือจะหมายถึงอย่างที่ฉันคิดนะ โอ้ตายแล้วนี่รถคันใหม่ของฉันเหรอ เฮ้ยเธอเชื่อไหมเนี่ย รถใหม่เอี่ยมรุ่นล่าสุดของฉัน คุ้มเกินคุ้มจริงๆ โอเคบาย ใช้คันนี้ไหมนะ แล้วก็เป็นคันสีแดงด้วย พวกคุณต้องล้อฉันเล่นแน่ เธอกลับมาแล้วเหรอ เออเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ไม่ใช่อย่างที่คิดซะทีเดียวนะสิ แล้วอะไรล่ะนี่ก็คือรถคันเดียวกัน <laughs> ใหญ่กว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าเสมอไปว่าไหมเออมันก็ตลกแหละนะ
เอาล่ะไหนดูซิว่าคราวนี้ได้อะไร Yes โดนัทนี่มันน่ากินมากๆเลย ฉันชอบกินโดนัทตอนเช้าๆนี่มันน่ากินแถมทำเสร็จใหม่ๆด้วย แล้วดูน้ำตาลโรยพวกนี้สิ ไงสวัสดียินดีที่ได้รู้จักฉันเอานี่มาให้ ฮะ นายคิดว่ามันคืออะไร โอ้เขาหายไปแล้วเป็นพ่อมดหรือเปล่านะเอาเหอะแต่ฉันจะเปิดมาแล้วก็เทลงบนโดนัทดูสิมันวิ้งวับแค่ไหนฉันชอบกากเพชร ว้าวโดนัทของฉันเริ่มเลย เราไม่ไหวแล้วฉันขอกินก่อนแล้วนะ โอ้แจ๋วกินน่าอร่อยนั่นน่ะรสชาติเป็นไงบ้าง กินอยู่ไม่สะดวกพูด พอเทียบกันแล้วโดนัทฉันดูน่าสงสารไปเลยอยากให้มันใหญ่บ้างจังเลย ฉันจะรักมันและดูแลมันไปตลอด จะทำให้มันมั่นใจว่ามันยังอุ่นและใหม่อยู่อย่างน้อยก็จนกว่าจะได้กินมัน พนันได้เลยว่ามันต้องอร่อยเหมือนกันแน่ๆ วู้เป็นฝันที่ดีจัง เอาละฉันจะโรยเจ้านี่ลงบนโดนัทของฉันด้วยพนันได้เลยว่าต้องเป็นโดนัทที่ใหญ่ที่สุดแน่ๆ ฮะทำไมมันเป็นอย่างนี้ พระเจ้านั่นมันตลกชะมัดอันจิ๋วเชีย ตลกนักหรือไงฮะงั้นเจอนี่หน่อย เฮ้ยดูมันตอนนี้สิ ใหญ่กว่าเดิมอีกนี่ไงสิ่งที่นายทำ ฉันว่าเธอไม่ควรกัดมันนะ โอ้ ฉันกินนี่ดีกว่า ให้ตายคิดถึงโดนัทของฉันจัง
อร่อยจังได้เวลากดปุ่มอีกรอบแล้ว อู้ซอสคาราเมล ต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย ทำไมมันไม่ออกจากขวดอ่ะ
เธอต้องใช้ตัวช่วยจ้าลองนี่สิ
ดีมากขอบใจนะ เอาล่ะไหนลองหน่อยสิ ว้าวมันดึงคาราเมลขึ้นมาได้จริงๆด้วย บีบลงไปช่วยแต่งหน้าเค้กได้แล้ว Perfect หลอดฉีดยานี่ช่วยได้
โอเค ขออีกรอบนะ ไม่นะ ไม่เอา ฉันได้มัสตาร์ด ฉันไม่ชอบมัสตาร์ดเลย กลิ่นแรง แต่ฉันก็อยากให้เค้กฉันดูดีด้วย ลงไปเลยหยดหนึ่ง
ไม่เอา แบบนี้ไม่นับ เธอต้องบีบอีก มานี่ เดี๋ยวฉันทำให้ดูเอง หมุนแบบนี้ แล้วก็เติมวงมัสตาร์ดลงไป yes มันต้องแบบนี้สิ เอานี่ไป ดีนะฉันอยู่ช่วยเธอได้
แต่ว่ามัสตาร์ดเลอะเต็มหน้าเค้กเลยเนี่ยนะ
รอบนี้ฉันเปิดก่อนนะ ว้าว โชคดีจังได้ช็อกโกแลต แถมอันใหญ่ด้วย คิดว่าฉันกินมันทั้งหมดได้ไหม ช็อกโกแลตนม ฉันอิจฉาเธอจริงๆ ทำไมไม่เปิดของเธอดูบ้าง นี่ไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่ๆ ดูเหมือนหูฟังแพทย์ของจริงเลย เธอรู้นี่นาว่าต้องทำยังไง ฉันพร้อมใช้มันแล้ว พวกเขาต้องการความช่วยเหลือนี่ โอ้พวกเขาดูไม่ดีเลย ฉันมาแล้ว เรียนคุณหมอไคลี่ คุณหมอไคลี่ไปที่ห้องฉุกเฉินด่วนค่ะ โอ้ฉันรับมือได้อยู่แล้วนะ การช่วยเหลือมาแล้ว โอเค ไปกันเลย โซนนั่งรอนี่ดูหดหูแฮะ คุณจะต้องไม่เป็นอะไร ดีนะที่ฉันไม่เป็นแบบนั้น เร็ว กระโดดขึ้นมา โอ้ยให้ตาย ฉันหมดแรงแล้ว เร็วเข้า คุณต้องปลอดภัย การช่วยชีวิตนี่ยากแฮะ ฉันว่าฉันไม่เอาแล้วดีกว่า อยากงีบจังเลย
เอาละใครก่อนดี อุ๊ยแว่นตาช็อกโกแลตเหรอ ไม่เคยเห็นเลยอะแต่ดูดีใช้ได้เลยนะ ไม่เลวนี่ ได้กลิ่นมาถึงที่นี่เลย แล้วของฉันล่ะ ไม่เห็นมีช็อกโกแลตเลยอะแต่ก็เจ๋งดี ทุกอย่างหน้าตาแปลกไปหมด เหมือนอยู่อีกโลกเลยแฮะ มีมือด้วยนี่นา อะไรกันเนี่ย โทมัส เกิดอะไรขึ้นน่ะ โทมัส ทำไมทิ้งกันน่ะ กลับมาโลกความเป็นจริงได้แล้ว ที่เห็นอยู่มันไม่ใช่ของจริงนะ นี่ เฮ้ ฉันรู้แล้ว อะไรเนี่ย ไหนดูซิ เจ๋งอะมีหน้าถึงไม่ยอมถอด เอ๊ะ อะไรน่ะ โอ้ ได้แล้ว นี่เอาแว่นฉันคืนมานะ เธอทำแว่นพังเลยอะ เพราะงี้ฉันถึงไม่ชอบแบ่งอะไรให้เธอไง โทษนะ ขอดูหน่อย เออ พังจริงด้วยแฮะ อ่ะ คืนให้ โห หน้าจ่อยเลย ฉันมีแต่อันนี้อ่ะ เพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันเนอะ หิวไหม ฉันแบ่งให้นะ ถ้างี้ขอยิ้มได้หน่อย อร่อยจัง
มาดูกันว่าใครเริ่มก่อน กรรไกรชนะกระดาษ เปิดแล้วนะ ฉันใช้แป้งตลับตลอดเลยล่ะ แล้วมันก็น่ารักด้วย มุกจริงเหรอ มันต้องแพงมากแน่ๆ แล้วมันก็เป็นของฉัน ฮะ เดี๋ยวมีอีกเหรอ เหมือนมีเพิ่มเรื่อยๆเลย ดูสิ ฉันมีมุกทั้งมหาสมุทรแล้วเนี่ย นับไม่ไหวแล้ว ดูพวกมันสิ จะเอาพวกมันไปทำอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนมีเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง สวยใช่ไหมล่ะ ฉันจะเริ่มขายมันละ ใครจะไม่อยากได้มันล่ะ เธอคิดว่าไง ตาเธอแล้ว นี่ไม่ใช่แป้งตลับแน่ๆ มันคือมาการองช็อกโกแลต ดูน่ากินอยู่นะ ฉันจะเป็นคนตัดสินเอง ขอบใจ อ๋อแถมมีไอเดียที่ดีกว่านี้ด้วย คอยดูนะ ว้าว ฉันจะเพิ่มไส้เข้าไป ใครๆก็อยากได้ช็อกโกแลตเยอะๆใช่ไหมล่ะ ฉันว่าน่าจะพอแล้วนะ ไหนลองชิมหน่อยสิ หวานอย่างที่คิด อันที่จริง ไคลี่ นี่เป็นไอเดียที่ดีที่สุดเลย อู้มันน่าจะเยอะไปนั่นน่ะ ว้าว ชื่นชอบของหวานสินะ ฉันว่าฉันติดช็อกโกแลตล่ะ เกือบลืมขนมของฉันเลย แซนด์วิชมาการองช็อกโกแลตของฉัน เข้าปากไปซะ คุ้มค่ากับที่ได้กินจริงๆเลย เอาล่ะ คราวนี้เป็นปุ่ม ฉันกดก่อนนะ โอ้ กล้วย ดีกว่าอย่างอื่นที่ฉันได้เยอะเลย โอ้พระเจ้ามีบางอย่างเกิดขึ้น มันสวยมาก โอเค ตาเธอ เอาละนะ โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะได้ขนมสายไหม ขอฉันเปิดแล้วดึงมันออกมาก่อน ฉันจะดึงออกมาวางไว้แถวๆนี้ ดูดีนี่ แล้วก็ขอชิมสักหน่อยแล้วกัน ดูน่าอร่อยจังเลยนะ โอ้ไว้ <laughs> ดูฉันสิ ฉันเพี้ยนแล้ว ว้าว เธอดูช่าง ตอนนี้ฉันเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์จอมเพี้ยน ให้ฉันเอาใส่ไว้ในนี้ก่อน กลิ่นก็โอเค ใส่นี่ลงไปด้วย ของเหลวสีแดงนี่ด้วยแล้วกัน ใส่ไปอีกหน่อย ถึงเวลาเปิดขวดที่ดูน่ากลัวนี้แล้ว เฮ้ย เธอเปลี่ยนกล้วยของฉันเป็นสีแดง ให้ฉันได้ดมกลิ่นแล้วก็ชิมสักหน่อย โอ้ ฉันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ่ะ ดีแล้วแล้วนะ อ้อใช่ กล้วยฉันที่ตอนนี้เป็นสีแดงแล้ว บางทีก็คงไม่เป็นไรมั้ง เดาว่าฉันคงต้องใส่ลงไปในเค้กสินะ ไม่รู้สิ อย่างน้อยสีก็สวยดี คราวนี้เป็นฟักทองอันแสนสวยล่ะ เกือบจะ perfect เลยว่าไหม ของฉันล่ะ มันคือช็อกโกแลตฟักทอง ดูน่าอร่อยดีเนอะ มันเป็นช็อกโกแลตทั้งก้อนเลย แปลกจัง คิดว่ามันจะกินได้ซะอีก น่าผิดหวังจริงๆ เราต้องใช้ตัวช่วยซะหน่อย และฉันก็มีเครื่องมือมาด้วย ค้อนนี่จะช่วยได้ไหมนะ ไม่น่าจะได้ แต่ชุดสิวนี่น่าจะ work อยู่ พร้อมนะ มาลุยกันเลย ฉันว่าฉันไปได้สวยเลยล่ะ แบบนั้นมันช้าเกินไปสำหรับฉันหรอก ได้เวลาใช้เคล็ดลับใหม่แล้ว ไฮยะ ว้าว วิธีของฉันน่าจะดีกว่านะ แย่หน่อยนะ ทำต่อดีกว่า หวังว่ามือฉันจะยังไม่หักนะ คงต้องหาอะไรใช้ที่ทรงพลังกว่านี้ ว้าว ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ ไปให้พ้นนะเจ้าต้นไม้บ้า เร็วเข้า ออกมาสิ เฮ้ย เจ้าฟักทองนั่นเปิดออกมาให้ฉันแล้ว มันมีช็อกโกแลตอยู่ในนี้นี่เอง ดูนี่สิ ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ ไง อึ้งไปเลยละสิ แต่มันยังขาดอะไรไปนะ ไม่อะยังดูน่าเบื่อไป ฉันคิดอะไรออกแล้ว ฮิว โอเค ต้องแบบนี้แหละ Jack-o'-lantern ไง เห็นไหม เหมือนปะล่ะ อย่ามาล้อเลียนน้องฟักทองฉันนะ
เอาล่ะ รอบนี้ฉันก่อนแล้วกัน โอ้ประติมากรรมงูเห่า ละเอียดปราณีต แถมทำจากช็อกโกแลตอีก เจ๋งสุดๆ ได้เวลาเติมเต็มความหวานกันแล้วจ้า โอ้โห ช็อกโกแลตนี้อร่อยมากเลย ดูดีเวอร์ ไหนเปิดของฉันสิ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่นอน งูมาเองเลย งูจ๋าแม่จ๋า อ้วนอวบเชียวหนู หน้าตามุ้งมิ้ง วางเลยนะ น่ากลัว หน้าอย่างนี้น่ากลัวตรงไหน โอ้นึกอะไรออกละ ไหนเป็นหมองูดูหน่อย โอ้ยมลพิษทางเสียงชัดๆ ดูสิ งูชอบด้วย ฉันว่าทั้งคนทั้งงูเกลียดหมดล่ะ อ่ะ พอละ หมองูอะไรของเธอเยินจะตาย แม้แต่งูยังหนี เธออิจฉาละสิที่ฉันมีเพื่อนเป็นงู วันนี้เป็นวันที่เยินที่สุดเลย
กลิ่นนี้หอมหวานที่สุดแล้ว ใช่ เนี่ยมันช็อกโกแลตนม ทำไมมีกลิ่นอื่นด้วยล่ะ มันอยู่ใต้นี้ นี่มันหัวหอมไข่มุกนี่ คิดว่าถ้ากินกับช็อกโกแลตจะอร่อยไหม ท้องฉันต้องคิดหนักแน่ๆเลย แล้วของฉันล่ะ มัชเมลโล่นี่ ต้องแบบนี้สิ มัชเมลโล่ก้อนใหญ่ๆ มาแล้วจ้า เฮ้ย มีตั้งเยอะแบ่งกันบ้างดิ เห็นไหม แต่ฉันจะเอามาทำแบบนี้ต่างหาก มา เข้าไปสิ เรารูจมูกเล็กโง่ๆเรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่ได้กลิ่นหัวหอมแล้ว ถึงเวลาจุ่มเข้าไป ช็อกโกแลตนุ่มจังเลย คิดว่ารสชาติจะแย่ไหม ต้องจุ่มเพิ่มเข้าไปอีก ค่อยดูดีหน่อย สาบานได้เลยว่าฉันรับรสได้แค่ช็อกโอ้พระเจ้าทนดูไม่ได้แล้ว จริงๆก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ มีบางอย่างบอกว่ามาร์ชเมลโล่ต้องรสชาติดีกว่าแน่ๆ น้ำลายจะหกแล้วเนี่ย เยี่ยม รสชาติไม่เหมือนหัวหอมแน่นอน ทำไมต้องเสียเวลาด้วย ใส่แก้วเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องรอนาน เติมเข้าไปเลย พอแล้วล่ะมั้ง น่ากินไหมล่ะ จะกินอะไรก่อนดีนะ งั้นเอามันมารวมกันเลยดีกว่า ไม่ ช็อกโกแลตกระเด็นใส่หน้าเลย เจ้านี่มันอยู่ไม่สุขจริง เฮ้ย ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะ ก็นะ อย่างน้อยฉันก็ได้กินขนมอร่อยๆ พร้อมหรือยัง มันน่ารักจังเลยว่าไหม แบบนี้ใครจะอยากได้กระเป๋าของจริงอีก เปิดของฉันบ้างดีกว่า ไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็อยากได้ขนมบ้างอะ ที่ฝาน่ะ ไคลี่ โอ้โหแหม เส้นผมบางภูเขาจริงๆ ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันขอหม่ำละ เอาละนะ เดี๋ยวก่อน อยากแลกกันหน่อยไหม โอเค เดี๋ยวก่อน แต่เธอยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไหนดูสิ มันมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย บางทีเธออาจชอบหัวนี่ก็ได้นะ ที่นี่ที่ไหนอะ ช่างมันเถอะ แล้วนี่อะไร ดูเหมือนจะเป็นไม้กวาดหรือเปล่านะ ระวังหน่อยสิไคลี่ ให้ตายสิ เธอเก็บไว้เถอะ ไม่อะ ฉันว่าฉันมีอะไรที่เธอต้องอยากได้ อย่างแน่นอน โอ้จูลี่จำนี่ได้ไหม อ๋อ รูปของเรานี่ไคลี่ เธอเป็นเพื่อนรักที่สุดของฉันเลย เพื่อนกันมีอะไรก็ต้องแบ่งกัน จริงไหม ฉันขอแค่ชิ้นเล็กๆเท่านั้นแหละ ดูมันสิ ภารกิจสำเร็จ อร่อยหวานมัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าฉันเนี่ย คือฉันหิวน่ะ โอเค แด่เพื่อนรัก
เปิดพร้อมกันนะรอบนี้ หืมรอบนี้ได้กุญแจ ลองของเธอก่อนดิ ก็ได้ เพราะว่าเธอใจเสาะ ไม่รู้อะช็อกโกแลตปะ โอ้ย ไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่นอน แปลว่าของฉันต้องใช่ และต้องอร่อยด้วย ใครจะไปรู้ว่ากุญแจจะอร่อย ไม่แฟร์อะหิวจัง เอ๊ะ ใต้จานนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ย ใช่อย่างที่ฉันเดาเปล่า แผนที่ขุมทรัพย์ แล้วกุญแจเอาไว้ไขกล่องสมบัติ อ้าว ไปไหนของเขานะ เฮ้ย ไปไหนมา ไปเจอสมบัติโจรสลัดตามแผนที่บอกน่ะ สุดยอดเลยเธอ ขี่มีลูกอมขนมเต็มเลย ดีกว่ากุญแจช็อกโกแลตแน่ๆอ่ะ